Great man 夢が熱く叫んでるよ。 Right 思うままに飛び立つのさ。もしも心をすりむいても怯えないで、もう君は一人じゃない。 Great man 誰もが皆ヒーローになれるよ。 Great man 舞い踊れよ明日のステージ、いつの日も電光超人。 Great man。
เอ๊ะ special ฮอทดอกไม่มีเหรอ
อ่าขอโทษนะครับ เพิ่งขายหมดเมื่อกี้นี่เองครับ ตั้งแต่ติดยี่ห้อไรนี่ขายดีเป็นพิเศษนะครับพรุ่งนี้จะทำให้มากกว่าเดิมนะครับ
โอ้ย
ขอโทษนะครับ
โอ้ยแย่จังเลยอยากกินชะมัดเลย
กินอย่างอื่นก็ได้ไม่ใช่เหรอ
วันนี้นะอยากกิน special ฮอทดอกมากเลยรู้หรือเปล่าอะ
ฮอทดอกนะร้านอื่นก็มีขายเยอะแยะไปนี่นะ
แต่ว่ารสชาติฮอทดอกร้านนี้นะหากินร้านอื่นไม่ได้อีกแล้ว
ไปข้างหน้าเหรอ
เฮ้ย อยากกิน special ฮอทดอกจังเลยอะ อดกินเลย
ขอโทษนะครับขอทางหน่อยนะครับมองไม่เห็นนะครับชนนะครับ หลีกหน่อยนะครับไม่หลีกชนนะครับขอทางหน่อยนะครับมองไม่เห็นนะครับของเยอะครับหลีกหน่อยครับโอ้ยเอา
อ๋อ เฮ้ย ก็
โอ้ อะไรก็อุตส่าห์บอกให้หลีกให้หลีกนั่นอมส้มอีก
โอ้ อืม
มัวแต่ทำอะไรอยู่อะฮะ
ตายตลกจังเลย
อ๋อเป็นอะไรหรือเปล่า
อร่อยหรือเปล่า
บาดเจ็บตรงไหนบ้างอะหมดเลยส้มบางมดโอ้โหส่งมาไกลด้วยนะเนี่ย
โอ้
ไหน นี่เหยียบส้มเละหมดโธ่
เฮ้ย มองทำไมอ่ะ
แย่จริง เที่ยวนี้ขาดทุนย่อยยับ
มันไม่ใช่ความผิดของผมเลยนะ
ไม่ผิดได้ยังไงเออ
หิวจังเลย ข้าวเย็นไม่ได้เหรอ
กะหล่ำปลีม้วนนะคะ
ฮะอะไรนะตอนกลางวันก็เพิ่งกินมาเนี่ย
อ้าวเหมือนอาหารมื้อเที่ยงเหรอ ขอโทษนะช่างบังเอิญจริงๆเลย
มีอะไรอย่างอื่นกินบ้างไหมครับ
อ่าเหมือนมื้อเที่ยงมันน่าเบื่อนะอยากกินอะไรล่ะ
Special hot dog ฮะเออเหมือนร้านขนมปังฮะ
รู้แล้วล่ะร้านนั้นนะคะดอกอร่อยมากเลยนะคะ
อืมใช่
ฮอทดอกเหรออืมต้องหาเครื่องปรุงก่อนนะลูกนะเดี๋ยวนะ
อีเป้มื้อเย็นจะกินฮอทดอกเหรอนั่นมันอาหารว่างไม่ใช่เหรอ
ไม่เป็นไรแล้วนะก็มันอยากกินนี่ฮะ
ขนมปังกับไส้กรอกนั้นไม่มีเหลือเลยอ่ะ
งั้นก็ไม่เป็นไรอะยังไงแม่ก็ทำอร่อยสู้ร้านนั้นไม่ได้อยู่ดีละ
พูดอะไรทำไมถึงพูดกับแม่แบบนี้ ถ้าคานะทำอร่อยกว่าก็ให้คานะทำให้กินกันแล้วกัน
ใครพูดอย่างนั้นเล่า
ทางนั้นก็กินกะหล่ำปลีม้วนนี่สิ
ก็บอกแล้วไงว่ากินเมื่อตอนกลางวันแล้วอะ
ยังจะพูดแบบนี้อีกเหรอ ถ้าลำบากแล้วก็อีเปไม่ได้กินอาหารเย็นกันแล้วกันนะ
อะไรกันเนี่ยเข้าใจแล้วล่ะข้าวเย็นอะไรกันโถ่ไม่กินก็ได้
อ้าวเดี๋ยวลูกอีเป
คนพวกนั้นมาทำให้ผมขายหน้า มันหัวเราะเยาะผม
ดีโกรธเข้าไปโกรธเข้าไปอีก ยิ่งโกรธมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดี
มันหัวเราะเยาะผม
<laughs>
ไอ้พวกนั้นน่ะ
โกรธเข้าไป <laughs> ไอ้พวกนั้น มันหัวเราะเยาะเจ้า
ตลกดีนะ
<laughs> มันไม่น่าให้อภัยอย่างนี้ต้องทำลายมัน
ใช่แล้ว ผมจะต้องแก้แค้นให้ได้ พวกที่หัวเราะเยาะผม ผมจะต้องเอาคืนให้จงได้
อืมนี่อย่าโมโหไปหน่อยเลยนะลูกนะแม่ทำสปาเกตตี้ให้แล้ว นี่พรุ่งนี้จะทำฮอทดอกให้กินกันแล้วกันนะลูกนะออกมากินเร็วๆเข้า
ไม่กินหรอกก็บอกแล้วไงไม่กิน
อีเป้
กำลังมีทิฐิอยู่ใครจะกินก็ไปลงหรอก
<laughs> สำเร็จแล้ว รอบตัวเป็นไปด้วยของมีคม อสุรกายบากีร่ายังไง
อืม ดูไปก็เยี่ยมเหมือนกันนะนี่
ผมจะใช้อสุรกายตัวนี้ แก้แค้นผู้ที่หัวเราะผม จะทำให้พวกมันซื้อของไม่ได้เลยเป็นยังไง
อสุรกายบากิรา เจ้าจงอยู่ในวงการของพวกข้า ทำให้พวกมนุษย์วุ่นวายให้ได้นะบากิรา วุ่นวายวุ่นวาย วุ่นวายคืองานของเรา มันต้องวุ่นวาย ทุกที่ต้องวุ่นวาย
เฮ้ยแย่แล้ว ระบบคอมพิวเตอร์ทำงานผิดปกติอะ
อะไรนะเป็นไร
มาดูเร็ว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 
เร็วเร็ว เร็ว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 
ไม่เฉยเลย เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่วยเปิดทีสิ เฮ้ยมาดิเปิดประตูเลยเข้าเดี๋ยวสิเปิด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  ช่วยเปิดเดี๋ยวสิเปิดเอาเอาช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อยเดี๋ยวเข้ามามา
ต่อไปเป็นข่าวด่วนนะคะได้เกิดความผิดปกติกับระบบคอมพิวเตอร์ของการขนส่งส่วนกลางค่ะมันผิดปกติตั้งแต่โกดังสินค้าไปจน
พี่เอาขนมปังผมไปกินทำไมเล่า
แค่อาหารเช้าอย่าทะเลาะกันได้ไหมดีๆกันหน่อยสิ
ขนมปังอ่ะ
คนเราน่ะไม่ได้โตด้วยขนมปังแล้วนะแกน่ะหัดกินนมซะมั่งจะได้โตเร็วๆไง
เข้าใจแล้วล่ะ
เงียบหน่อยได้ไหมนี่จะฟังข่าวฟังข่าวไม่รู้เรื่องเลยเงียบๆกันหน่อยสิเออข่าวสำคัญ
หาสาเหตุอยู่นะคะ ขณะนี้สินค้าบริโภคยารักษาโรคอื่นๆอีกมากมายไม่สามารถทำการขนส่งได้
แม่แม่ บ้านเรามีปัญหาใช่ป่ะ
เรื่องอะไรคะ
อ้าวก็เรื่องอาหารยังไงล่ะฮะ อ้าว ตัวจะได้มีอะไรเลยเหรอเนี่ย
อ๋อใช่สิก็วันนี้เป็นวันซื้อกับข้าวนี่คะ
อะไรกันมัวใจเย็นอยู่ได้ยังไงเนี่ยไม่ได้ฟังข่าวเลยเหรอข่าวบอกว่าตอนนี้การขนส่งอาหารน่ะหยุดชะงักแล้วนะ
ฮะ จริงๆเหรอเนี่ย
อะไรนะครับ ยาไม่สามารถส่งได้เหรอ
ผมว่าทานโทษจริงๆครับยาของโรงพยาบาลของคุณหมอที่ต้องส่งวันนี้ทั้งหมดที่คลังสินค้าไม่สามารถนำออกมาได้นะครับคุณหมอครับ
นี่คุณจะมาทำไปเล่นไม่ได้นะ การรักษาพยาบาลเนี่ยมันเป็นเรื่องจำเป็นมากนะคุณคุณต้องหาทางส่งมาวิธีไหนก็ได้
แม่คะทำอะไรอยู่คะ
กำลังเช็คอาหารอยู่นะจ๊ะก็ข่าวเขาออกมาว่าการขนส่งนั้นหยุดชะงักไม่ใช่เหรอ
โอ้นี่ก็ด้วยเหรอมันน่าตื่นเต้นขนาดนี้เลย
โอ้ยอย่าแล้วอย่าแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สายแล้ว
ไอเป้ข้าวเช้าลูกไม่กินด้วยเหรอ
สายแล้ว นี่ไม่ใช่เวลากินแล้วล่ะต้องรีบไป
นี่แต่ว่ามันสักนิดก็ยังดีนะลูก
คิดว่าคุณคงรู้ข่าวแล้วนะครับโต๊ะที่คุณสั่งนั้นไม่สามารถส่งได้เพราะว่าคลังสินค้าปิด ขอว่าทางโทษจริงๆนะครับ ผมจะพยายามหาทางให้ได้นะครับ ไม่ต้องห่วงครับครับครับ แย่จังเลยนะ <laughs> แม่จ๋าไม่ต้องกังวลหรอกนะทำไมต้องทำหน้าเศร้าขนาดนั้นด้วย มันเออ ไม่เป็นเรื่องชื่อเสียงของร้านนะ ต้องพยายามหาทางให้ได้นะนะ
ข้าวเย็นก็ไม่ได้กินแล้วยังจะข้าวเช้าอีก
อ่ะอ๋อ
อีเป้เนี่ยต้องหิวข้าวแน่ๆเลยนะคะพ่อ
อ้าวที่เป็นห่วงเนี่ยเรื่องอีเปหรอกเหรอ
โชคดีจริงๆเลยนะ
อาหารก็ไม่สามารถส่งได้โรงเรียนก็เลยเลิกครึ่งวันน่ะ
นี่เป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ย
หิวข้าวอ่ะจะตายอยู่แล้วล่ะ
อ้าวคุณนายคะ
อ้าคุณชูแล้วก็คุณอิโนอุเอะด้วย
กำลังจะไปซูเปอร์เหรอคะ
อ๋อค่ะ
ถ้าอย่างนั้นไปด้วยกันเลยนะคะ
จริงเหรอคะทั้งเนื้อสัตว์ทั้งปลาแล้วก็ยังอาหารกระป๋องอีก ค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะทุกๆคนกำลังรีบไปซื้อของที่ซุปเปอร์กันยกใหญ่เลยมันอาจจะหมดแล้วก็ได้นะเนี่ย
พวกเรานะคะจะต้องพยายามเพื่อครอบครัวของเรานะคะ
สู้ตายค่ะ
ใจเย็นๆกันหน่อยนะครับตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาเปิดร้านนะครับคุณนายทั้งหลายครับใจเย็นๆนะครับใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับใจเย็นครับคุณนายครับ
อย่า
อย่านะครับอย่าครับใจเย็นๆก่อนนะครับ
อย่าดันเข้ามา
ใจเย็นครับใจเย็นครับ ตอนนี้ได้เวลาเปิดร้านแล้วครับใจเย็นนะครับค่อยๆเข้านะครับค่อยๆเข้านะครับค่อยๆเข้านะครับ
เปิด
อย่าครับอย่าดัน
นี่เห็นไหมคนตื่นตระหนกกันเลยอะเห็นไหมถึงแม้อาหารจะไม่ส่งก็ตาม
ครับอย่าดัน
ไม่แน่นะอาจจะเป็นผลงานของปีศาจคานก็ได้
ใช่อาจเป็นไปได้นะ
เราต้องรีบตรวจสอบคอมพิวเตอร์ของบริษัทขนส่งแล้วล่ะ
อ้าวรอเดี๋ยวสิ
อีเป้จะไปไหนเหรอ
อย่าดันครับอย่าดันครับ
เนื่องจากไม่มีวัตถุดิบ วันนี้เราขอปิดร้านหนึ่งวัน โอ้ยท้องร้องเลยอะโถ่เอ้ยอุตส่าห์ทนมาตั้งหนึ่งวันเต็มๆแล้วนะเนี่ย
ไม่ได้กินมาสองมื้อแล้วใช่ไหมล่ะ
เออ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 
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
หิวจนกินคนได้ทั้งคนแล้วล่ะ
เฮ้ยจะบ้าหรือไงล่ะ
ไม่ต้องมาพูดมากนะไปเร็วๆเข้าเหอะ
เอ้ย
เอ๊ะกลิ่นอะไรอ่ะ
กลิ่นไหม้นี่นะ
ฮะ
เฮ้ยไฟไหม้
แย่แล้วล่ะ เฮ้ย ทำอะไรกันเหรอ
กำลังทำแพนเค้กให้พี่นาโอโตะอยู่นะคะแต่ว่ามันไหม้หมดเลยอะดูดิ
เฮ้ยทำไมถึงได้เอาอาหารมาทิ้งๆขว้างๆแบบนี้เนาะ พี่นะหิวจะตายอยู่แล้ว
โอ้ยน่าสงสารจริงๆเลย
พี่นาโอโตะเดี๋ยวจะไปซื้ออุปกรณ์ใหม่แล้วมาทำให้กินใหม่นะคะคราวนี้ต้องกินได้แน่ๆเลย
ทำให้พี่กินน่ะเหรอ
เดี๋ยวจะได้ให้ไดจิเขาลองชิมดูอันที่อร่อยที่สุดจะให้พี่กินนะ
ให้ผมลองชิมเหรอ
モテモテね、かなちゃんには。
อ้าวเร็วๆเร็วๆเขาแล้วเอาฉันจะเอาอันนี้ละอันนี้ของฉันเอามาสิ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมบ้าง
เลยฉันละฉันละ
อย่ามาแย่ง
ไม่ได้ปะโถ่พี่
แต่แม่บ้าน
อะไรอะ
ไป รีบไปไป
พ่อบ้านกินไม่ทันเลย
ไปไป เอาไปบ้างสิเถอะไป
ไป ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวของฉัน
นี่
เธอนี่ฉันจะเอา
โอ้ยนี่เครื่องกระป๋องเนี่ยของฉันของฉัน
ผมพ่อบ้านเข้าไม่ถึง
อย่าไปยุ่ง
โยกนานแล้วนี่คุณ
เกี่ยว
นี่เป็นเรื่องของแม่บ้าน
เอาเอาเร็วเข้าเร็วเข้าหน่อย
โอ้ให้พ่อบ้านเข้าไปบ้างนะครับ
เลย
โอ้
จะไปตามผู้ใหญ่บ้านนะ
เห็นใจคนกำพร้าเมียเถอะ
<laughs> แยกกันเข้าไปไอ้พวกมนุษย์ป้าทั้งหลายแยกกันเข้าไป <laughs> ดีแยกกันเข้าไป
เอา เอาหยิบมาให้ด้วย
เอ๊ะจริงๆด้วย
อะไรเหรอ
ทำอะไรอยู่ที่นี่เรื่อยๆเหรอ
นี่ทำเรื่องไม่ถูกต้องอยู่ใช่หรือเปล่าไม่ดีเลยนะพี่นาโอโตะทำเรื่องแบบเนี้ย
นี่คิดเรื่องอะไรกันเนี่ย
ถ้าไม่มีความลับก็ดีนะงั้นไปดูในห้องเก็บของเออรีบๆไปซื้อของเร็วๆสิพี่ละหิวจะตายอยู่แล้วอ่ะ
ต้องดูในห้องเก็บของก่อนแล้วค่อยไป
ขอร้องนะขานะ
ดูก่อนแล้วค่อยไปสิ
พี่ขอร้องไม่เชื่อฟังเลยเหรอ
ก็บอกว่าดูก่อนค่อยไปไง
เอ้ย
เอาละเอาละเอาละ
คะ
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วจะให้เข้าไปดูเดี๋ยวนี้ละ รอแป๊บนึงก็แล้วกันนะอย่าใจร้อนล่ะ
อ่ะ
เข้ามาได้แล้ว
อ่ะเดินระวังหน่อยมันมืด
อืม
ที่นี่สกปรกจังเลย
ใช่ไหมล่ะพวกเราน่ะใช้ที่นี่เป็นที่ทำการบ้านทั้งนั้นเลย
พี่เหรอขยันขนาดนั้นน่ะ
ใช่ขยันทำการบ้านมากเลย
ทำไมถึงไม่ทำที่บ้านล่ะ
เออก็คือว่าที่นี่นะมันเงียบดีอะ เหมาะที่จะทำการบ้านดีไม่ต้องมีใครมารบกวนไง
อ๋อ
พี่นี่มันอะไรเหรอฮะ
อ๋อนี่นี่นี่ของที่ไม่ใช้แล้วของเก่าไม่มีอะไรน่าสนใจเราอย่าดูเลยนะ
ของไม่ใช้แล้วเหรอไม่น่าสนใจเลยเหรอเดี๋ยว
เฮ้ยไดจิไม่มีอะไรน่าสนใจหรอกมาที่นี่ดีกว่ามา จะเอ้ย
ฮะ เสียงอะไรอ่ะ ฮะเสียงอะไรเนี่ยฮะ
อ๋อ อ๋อเออเสียงนาฬิกาไม่มีอะไรหรอกนาฬิกาเรือนนี้ไง
อ๋องั้นเหรอฮะเสียงนาฬิกาเหรอเป็นเวลาทางการบ้านของพวกพี่แล้วนะ
นี่คณะรีบๆไปซื้อของได้แล้วไปจะทำแพนเค้กให้กินไม่ใช่เหรอ
อืมถ้าพี่ดาวตกขอร้องแล้วก็จะรีบไปซื้อให้เลยได้จิปะ
เฮ้ยไปแล้ว เฮ้ยเส้นยาแดงผ่าแปดเลยเกือบจะโดนจับได้แล้วเห็นมั้ย
ดูเร็วเข้าสิ
นาโอโตะ เกิดเรื่องใหญ่แล้ว
นึกอยู่แล้วเชียว รวมพลังไป
รหัสผ่าน
วิกแมน
โอ้ยทั้งตัวเป็นมีดหมดเลย
เฮ้ย เฮ้ย อ่ะ ฮะ มา
เห็นไหม ทีนี้แหละฉันจะเป็นฝ่ายจัดการ
เฮ้ย
โอ้ยชั่วชั่ว ชั่ว
ฮะ
ชั่ว นี่
โอ้
มาขอลองคมหน่อยชั่ว
เฮ้ยจะ
มาไม่ถึงนาทีชั่วเฮ้ยรับได้หมดชั่วนี่เสยเข้าไปเสยเข้าไปเสยเข้าไปชั่ว
เฮ้ยจะ
เป็นเพราะมีดรอบตัวมันน่ะทำให้กริดแมนไม่สามารถเข้าใกล้ได้เลยต้องหาทางช่วยกริดแมนซะแล้ว
อืมเป็นเพราะไอ้อสุรกายนั่นเชียวก็เลยไม่ได้กิน special hot dog ที่ชอบเลย
นี่ไม่ใช่เวลาที่จะมาพูดเรื่องกินนะ
เฮ้ยชั่วชั่วมาเสย
เอ้ยก็ท้องมันร้องก็เลยคิดอะไรดีๆไม่ออกเลย ฮะ ฮะ special hot dog เหรอ
อะไรกันเนี่ยยังไม่เลิกกินเรื่องกินอีกเหรอ
ก็คิดออกแล้วไงเล่า
อะไรอะ
ชั่วมาเฮ้ยอย่าให้โดนได้ใช่ไหม มา
คิดอะไรดีๆออกเลยอีเป
อืม special hot dog นะ เป็นขนมปังแล้วก็ตรงกลางมีไส้กรอกใช่หรือเปล่า แล้วก็เลยออกแบบเป็นดาบกับโล่ไง ได้ยังไงเล่า
อีเปไม่น่าเชื่อเลย
เอาละส่งมาให้กริดแมนเลย
อืม
เฮ้ย มาลงไวเหลือเกินอ๋อเดี๋ยวก็รู้ไวแค่ไหน
พยายามก็นะขอร้องละ
กริดแมนจะส่ง special hot dog ไปให้แล้วนะอย่ายามหน่อย
ชั่วท่านา
เฮ้ย เอาไปเลย
เฮ้ย โอ้ยงงว่าโอ้โห
ลำแสง พิฆาต เฮ้ย
เฮ้ยเอาเอาปะทะไว้ปะทะไว้ปะทะไว้นี่นี่ รู้สมัครใครเป็นใคร
แย่แล้วล่ะพลังงานกำลังจะหมดอีกแล้วเดี๋ยวได้ยุกะ
เออยังมีอีกนิดหน่อยอะพยายามก็นะจัง
อึ๊บ
พลังของกริดแมนถูกเชื่อมกับระบบขับเคลื่อนของจัง ถ้าเกิดจังดับไปกริดแมนก็จะถูกลบออกไปจากโลกของคอมพิวเตอร์ด้วย
ยังอีกเหรอเนี่ย
สำเร็จแล้วอีเปเตรียมตัวพร้อมแล้ว
เอาละตั้งชื่อว่าบาเรียชีตไป สำเร็จแล้ว
บาเรียชีต
บากิระ ทำลายไปให้ได้นะ เฮ้ยเฮ้ย ลูกพี่สั่งแล้ว เฮ้ยโอ้ย มีโล่ป้องกัน
กริดแมนข้างในบาเรียชีสมีมีดซ่อนอยู่นะมันสามารถถอดออกมาได้นะมันเหมือนกับ special ฮอทดอกที่ผมอยากกินเลย
เฮ้ย เฮ้ยจะเอามามา เอาของมีคมมาสู้เรา เดี๋ยวก็รู้ใครจะคมกว่ากัน
เฮ้ย
นี่นะ ไม่ติดโล่
อ่ะนี่
เฮ้ยจะเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้ยเสียหลักจะมาดีกว่าหลัก ดัน
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย พัดผิด เฮ้ยกดไว้กดไว้ เฮ้ย
หัวไหม รังสีพลาสมา
เฮ้ย
สำเร็จแล้วสำเร็จ
ชนะจนได้
ดีจัง
โอ้ย
โถ่เรียกมันกลับมาเสียมวยหมด โถ่
เฮ้ย
อ้าวหนีไปแล้วเหรอ
โถ่ปล่อยให้หนีไปได้อะแต่ไม่เป็นไรแล้วนะ ยังไงมันก็มีทางทำอะไรพวกเราได้อยู่แล้ว
แต่ความหิวนะสามารถทำให้เกิดความคิดดีๆได้เหมือนกัน
ไม่ใช่ความหิวนะมันเป็นทิฏฐิของลูกผู้ชาย
เป็นผู้ชายที่มีทิฏฐิในการกินมาก
อ่าทุกคนครับทุกคนครับตอนนี้รถบรรทุกสินค้าได้มาส่งของแล้วนะครับใครมีสินค้าอย่างพอเพียงครับไม่ต้องแย่งกันนะครับ
คืนสิ
มาแล้วครับเห็นไหมครับหนึ่งคันรถครับ
มาแล้ว
เชิญเหมาไปเลยนะครับ
เออนั่นคืนนะคะ
คืนค่ะ
จะไม่เอาอันนี้แล้วค่ะ
ฉันก็เหมือนกันค่ะ
เอาของใหม่
อันนี้ค่ะนี่ค่ะไม่เอา
ของใหม่ดีกว่านะคะ
ผู้ใหญ่
เหมือนคนบ้าเลยอ่ะแบบเนี้ย
คุณครับ
เดี๋ยวทำไมขึ้น
อร่อยจังเลย
จริงเหรอลูกแม่อุตส่าห์พยายามทำสุดฝีมือ
ฮอทดอกของแม่น่ะอร่อยกว่าของร้านอีกนะฮะเนี่ย
แน่นอนอยู่แล้วของฝีมือแม่นี่นะ
อืม แต่ว่าความหิวก็ทำให้เกิดความคิดดีๆได้เหมือนกัน
พูดอยู่ได้กินเข้าไปเถอะ
นี่นาโอโตะนี่ค่ะแพนเค้กที่คานะทำให้อะ
เออ เออ
ถึงแม้ว่ามันจะไหม้ไปหน่อยแต่กูสาห์ทำให้นะ
เออไม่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 กิน แค่การขนส่งหยุดชะงักไปเท่านั้นก็ทำให้เกิดความตื่นตระหนกในหมู่ผู้คนได้ เราดูได้จากเรื่องในครั้งนี้ หน้าที่ของกริดแมนก็ต้องทำต่อไปเรื่อยๆ ถึงแม้ว่าปีศาจคานจะเข้มแข็งขนาดไหนก็ตาม
くすぐったいほど夢が胸の中で踊ってる。手を伸ばそうよ今明日へ。 Enjoy はしゃぎながら Alright 見知らぬ国目指し走り出す。ずっと君といたい、もっと君を知れば今よりも強くなれる。 Come on and dream ずっと。
殺人音楽が街に流れ出し、人々はパニックに陥った。電子楽器のコンピューターワールドで音波怪獣アノシラスが暴れている。
私はユニゾン。まさか、音の精霊さん？
グリッドマンの前に現れた謎の少女は。次回、電光超人グリッドマン、恐怖のメロディー、お楽しみに。